สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หมอวรงค์ขอบคุณคนกรุงเทพมหานคร ช่วยสั่งสอน3ป.เผยให้โอกาสแล้วยังเหิมเกริม ยินดี ชัชชาติ แนะดูบทเรียนระบอบทักษิณเอามาเป็นข้อคิด เมื่อเวลา 20:33 น.วันที่ 22 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรอบนี้ คุณชัชชาติชนะแบบแลนด์สไลด์จริงๆ ผมคิดว่าพวกเราไม่ควรไปตำหนิผู้สมัครที่เราให้การสนับสนุน แต่เราควรตำหนิ3ป.ที่ประชาชนเขาอุตส่าห์ให้โอกาสให้พวกท่านทำหน้าที่ แม้ท่านมาจากรัฐประหาร ประชาชนเขาก็ให้โอกาส แทนที่ท่านจะทำหน้าที่ในโอกาสที่ประชาชนมอบให้ แต่ท่านกลับไปเกรงอกเกรงใจกันเอง แทนที่จะเกรงใจประชาชน ปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน ปล่อยให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่กล้าตัดสินใจ เหิมเกริมในอำนาจ พวกเราเตือนแล้ว ยื่นหนังสือแล้ว กลับไม่สนใจ โชคดีที่นี่คือการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ท่านยังมีเวลาปรับปรุงตนเองก่อนที่จะสายเกินไป และต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่ช่วยกันสั่งสอน3ป.ก่อนที่บ้านเมืองจะเละไปมากกว่านี้ ท้ายนี้ขอร่วมแสดงความยินดีกับคุณชัชชาติที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องกรุงเทพมหานครอย่างล้นหลาม แต่อย่าลืมเอาบทเรียนของระบอบทักษิณมาเป็นข้อคิดด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ